สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Road Rider ครับผมพบกับผมรุดนะครับผม วันนี้ก็จะมาวิ่ง LINE MAN เหมือนเดิมครับอันนี้เป็นเวลาปกติที่ผมวิ่งนะ เก้าโมง สิบโมงอันนี้ประมาณตอนนี้เวลาเก้าโมงสิบสี่นาที เดี๋ยวเราจะไป หลังบิ๊กซีกันก่อน ไปพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆก่อน ผมก็วิ่งวนอยู่แถวบิ๊กซีนี่แหละครับผมแถวบิ๊กซีแถวเอกชัยนั่นแหละ ส่วนใหญ่ก็จะกลับมากดงานที่บิ๊กซีนั่นแหละ มันไม่ได้เป็นวิธีที่เร็วนะครับผม คือส่งเสร็จแล้ววิ่งกลับมากดที่เดิมเนี่ยมันช้านะครับผมเพราะว่า เราต้องเสียเวลาวิ่งกลับมา แต่ก็ นะมันสบายใจเป้าหมายตะวันผมก็ไม่ได้สูงนะครับ ผมวิ่งวันละ แปดร้อยอย่างเงี้ย ประมาณแปดร้อยเก้าร้อยเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยเนี่ยผมก็โอเคแล้วผม ออกเก้าโมงอย่างเงี้ยเลิกสองทุ่มอย่างเงี้ย ยอด เจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยพันบ้างแล้วแต่วันมันก็พอได้อยู่ครับ เป้าหมายผมไม่ได้สูงมากว่าไงพี่โป้ง ไม่มีแค่เนี้ยวันเนี้ย <laughs> ทำไมมีคนอยู่แค่นี้ ได้ยังพี่กดได้ยัง อ้าย <laughs> เฮ้ยมีจุดแดงว่ะแม่สีเรือนมาได้เปิดหัว <laughs> เงียบกริบ พี่ได้แหละ น้องไอโห ดีใจกว่าอเมซอนอีกนะ <laughs> ได้น้องไอเนี่ย ร้านเขาทำไวเดียว โอ้ยแวบเกิน โอ้ยวันนี้ปุ่มมันเลื่อนบ่อยจังวะ <laughs> ได้ละ ขาหมู ห้าสิบเจ็ดบาท โอเค ได้เลยตัวแรกอ้าว เริ่มทยอยกันมาแล้ว
ได้เหรอ
เออเพิ่งได้ตัวแรกนี่แหละ เอาละ เริ่มเคลียร์แล้ว <laughs> ไปรับก่อนเดี๋ยวมา ซอยแผ่นดินทอง โอเคครับผม เดี๋ยวก็ เราไปรับอาหารกัน ไปส่งน่าจะซอยแผ่นดินทองนะ แถวๆหลังเซ็นทรัล ห้าสิบกว่าบาท ห้าสิบเจ็ดบาท ตัดแล้วก็เหลือประมาณสี่สิบกว่าบาทแหละ งานจังหวะกดยากมันก็กดยากครับ จังหวะกดติดมันก็ติด ถ้าใครไม่ชอบกดก็แนะนำไปวิ่งแพนด้าวิ่งแก๊ปนะครับ แต่การกดงานมันก็สนุกดีครับ มีเสน่ห์ดี กดแย่งกันเนี่ย ถ้าวันละเจ็ดแปดร้อยผมก็โอเคอยู่ครับ ผมก็ออกประมาณนี้แหละครับ เจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยอย่างเงี้ย บางวันมือเข้ามือเข้ามือหน่อยก็ได้พันอยู่ จะมีบางจังหวะที่เหมือนมือผมมันไม่มีแรงอ่ะ <laughs> เหมือนมันล้าแล้วกดไม่เข้า เนี่ยต้องฝึกๆไปครับ งานนี้รับ หนึ่งจุดสอง โล ส่ง สี่โลสิบ สี่จุดหนึ่ง โล ไม่ใช่ สี่โลสิบ เลยป่ะวะเนี่ย อ๋อนุ่น อยู่นู่น ถึงแล้วครับผม ขาหมูเฮียเกียก โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปรับอาหารก่อน นี่ครับผม ระหว่างติดไฟแดง อย่าให้เวลาเสียเปล่าครับ <laughs> ซอยมันเข้าไป ซอยมันเข้าไปเพื่อติดเฮ้ยไม่ติด เนี่ยครับ ส่งเสร็จผมก็วิ่งกลับ มันก็เลยเสียเวลาครับเป็นช้าครับ มันไม่ใช่วิธีที่เร็วที่สุดนะครับผม แต่มันก็เป็นวิธีที่ผมทำงานสนุกสนานนะครับ ก็นั่งกดกับเพื่อนนั่งคุยเล่นกัน วันหนึ่งเจ็ดแปดร้อยเอาแล้ว นะอาทิตย์หนึ่งก็ มันไม่ใช่ว่ามันจะเจ็ดแปดร้อยสักวันบางวันมันก็ได้เก้าร้อยพันอยู่ อาทิตย์หนึ่งมันก็ห้าพันกว่าบาท ก็ได้เท่าๆกับที่ผมวิ่ง กันได้แหละครับอาทิตย์หนึ่งห้าพันหกพัน แต่ว่ามันไม่ค่อยเหนื่อยนะครับวิ่ง LINE MAN เราไม่ได้วิ่งตลอดนะ เนี่ยครับมันก็กินเวลาไปเยอะ นะกว่าจะกลับมาถึง ถ้าเราได้ส่งไกลนะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ว่ายืนยันเลยครับผมว่าถ้าเราปล่อยไหล ก็คือ รับแล้วไปส่งตรงไหนก็กดแถวนั้นต่อเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องวิ่งวนกลับมานะแบบนั้นได้เงินเยอะกว่าครับ ไวเลย วิ่งแบบนั้นก็ หกโมงก็พันแล้วมั้งถ้าออกสักแปดโมงเงี้ยออกออกเท่าผมจะประมาณทุ่มหนึ่ง บางวันนะนะ ผมเคยลองปล่อยไหลอยู่ ได้พันอยู่ครับ แต่บางทีมันก็ไปไกลอ่ะบางแวกนู่นน่ะ บางแวกไปอิสรภาพนู่นน่ะเข้าเมืองไปนู่นน่ะ ไหลไปเรื่อย มีใครอยู่ไหมเนี่ยเพราะไปกันหมดแล้วไปกันหมดแล้ว นะตัวแรกเราจบไปแล้ว รองานต่อไป ไม่ใช่รอดิกดต่อไป เงียบกริบเลย อ้าวเซ็งเป็ด เงียบกริบเลย โอ้ อาแต่เสียง ราคาน่าจะเกินห้าร้อยแล้วเมื่อกี้ ราคาน่าจะเกินสามร้อย ถ้าราคามันเกินมาแต่เสียงนะครับ โอ้ยมัวแต่ขุดนี่หน้าจออยู่ ไม่ติดกดช้าไป นะดิ มาอีกมาอีก สิบโมงแล้วนะทำไมทำไมเงียบกริบอย่างนี้งานมันน่าจะเริ่มไหลประมาณสิบเอ็ดโมงครับสิบเอ็ดโมงเนี่ย สิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมงเนี่ยกด ยับยับ เอาเงียบ โอ้โห ขาวโพลนเลย จังหวะที่ตรงตรงที่เราอยู่ ไม่มีจุดแดงเลยนะ อะไรวะ อืมผมปวดเยี่ยวอ่ะเข้าไปเยี่ยวในบิ๊กซีมันนะมากดงานติดก่อนเดี๋ยวไปเยี่ยวถ้างานน้อยๆเงี้ยครับผมมันจะวาร์ปนะ <laughs> เพราะว่าคนรอกดเยอะครับผมถ้างานมันห่างอย่างเงี้ยอ่าคนละแวกนี้มันก็ เยอะอยู่นะ ถ้างานมันห่างอย่างนี้ก็เวลางานมันเด้งก็จะวาร์ปหน่อยอ๋อเงียบเลยไงวะเนี่ยโอ้โหเงียบจริงพระเจ้าจอร์จ เว็บกูบังวะเนี่ยไม่นะก่อนหน้านี้ก็เด้งอยู่ยาวไปครับยาวไป ยาวแน่เลยมึงเป็นแบบนี้ เงียบกิ๊บเลยเฮ้ย มันจะดีเลยแบบนี้ เปิดเสียงเข้าไปดิมามันจะได้ดังกระหึ่มไปเลย <laughs> กดยอดห้าร้อยแล้ว แต่เครดิตมีอยู่สามร้อยสามสิบแปดบาท โอ้โหเงียบกิ๊บเลยอ่ะ ไปไหนมา
ได้อะไร สะอาดสะอาดอะไรก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวศาสตร์ก็เดี๋ยว
เร็วอยู่เดี๋ยวไปส่งนู่นเมโทร
กี้ไปส่งหลังหลังหลังเซ็นทรัลมา ส่งหลังเซ็นทรัลมา เฮ้ยเงียบกิ๊บเลย
สี่บาทนะ
ตัดแล้วเหลือเท่าไหร่ ห้าสิบสี่เออได้เยอะอยู่ ผมตัดแล้วเหลือสี่สิบแปดบาท
เฮ้ยเหี้ยขาดว่าแล้วแม่งเอ้ย
ปุ่มขาด ใช้แต่จุกมันไง
สายเขี่ยแรงจัด
<laughs> เขี่ยจะตุ่มขาด เฮ้ยมันเงียบไปเลยอ่ะ เฮ้ยมีแดงๆขึ้นมาหน่อยๆแล้ว
รุ่นมีไกลตัดเล็บอ่ะ
ไม่มี
โอ้ยเอ้ย
<laughs> มันไม่เด้งเลยว่ะดูแล้วดูดูท่าน่าจะเมื่อยนิ้ววันนี้
ทำไมไม่เด้งเลยพี่
เออ มาตั้งแต่ เก้าโมงห้าสิบหกนาทีมั้ง ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดนาทีนี่แหละถ้าจำไม่ผิดอ่ะ มีงานเด้งมาสองตัว
ตอนพี่ไปโห ผมกดแม่ง ไม่ทันนักตัวมัวแต่อย่างนี้พี่ มัวแต่ใช้อย่างนี้ไง พอเขี่ยปุ๊บ
เฮ้ยเงียบจัด เฮ้ยสิบโมงมันเป็นไปได้เหรอวะ
ผม
เออปกติมันต้องเด้งปึ้งปังปึ้งปังอะเด้ ว้ายกดไม่ทันเลยเป็นไง <laughs> พอเด้งมาเป็นไงจังหวะสองยังไม่ได้ลงเลยหายแล้วพองานไม่มีมันจะวับวับงี้แหละครับเงียบกิ๊บมาตัวเดียวเมื่อกี้ ยังไม่ได้ลงเลย
เกียร์หอยปลาเผา
<laughs> ปวดเยี่ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน
สองร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่
โอเคครับผม <laughs> เมื่อกี้ตอนเดินไปห้องน้ำก็กดติดพอดี อิ่มปลาเผา อ่าไม่มีลูกค้าเลยน่าจะไม่รอนานนะ โอเคครับขออนุญาตไปรับอาหารก่อน เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหลังบิ๊กซีเลย มาเราก็กลับมาที่เดิมอีกครั้ง
เอาได้แล้วเหรอ
ได้ยินปลาเผาเมื่อกี้ กัน
ตัวนี้มันสั้นอ่ะ เขี่ยไม่ได้
<laughs> นี่งานน้อยยังเลย ขับมาไม่เด้งเลยนะเมื่อกี้ เด้งปะ
เด้งหรือเด้งกลับ
มือหงิกแน่วันเนี้ย ดูทรงแล้วอ่ะ ไม่ได้โอ้ยแมคโดนัลล์ดีแล้วไม่ได้ <laughs> มีหวังได้เป็นล่องเพชรเกษมแน่
เขี่ยได้อยู่แต่มันต้องเขี่ยเบาๆอ่ะ
ไอ้แบงค์ได้อะไรอ่ะ มือไวจริงไว้แบงค์ <laughs> เอ้าไม่ได้มอง
ขาหมู
ขาหมูเหรอ
เออ
เค นี่มือหงิกแน่เลยงานอย่างงี้ ไอสัตว์เครดิตยี่สิบบาทกดไปเฮ้ยไอ้เหี้ย <laughs> มาแล้วเครดิต เอา wallet เข้าไปอีก ลืมดูงานเมื่อกี้มันตัดเครดิต เฮ้ยแต่อิ่มปลาเผา
ขาหมู
โอ้ยมั่วไปดิ
เฮ้ยผมได้พี่
ได้เลย
ผมใหญ่แต่สองร้อย
อ๋อตัวที่สองอะนะ เมื่อกี้กดมั่วเลย
เอ่อ ที่สาทร
<laughs> คาซ่า ก็ดีอยู่กลับมาง่าย โอ้ยเพิ่งได้เก้าสิบบาทเชียงเป็ด สองตัว
ตรงไหนวะพี่พาต้า
บ้านคาซ่าไงเส้น ไอเนี่ย เนี่ยแบงก์กลับมาแล้ว
ใช่เหรอ
เส้นกำนันแมนเนี่ยเธอไทยมากำนันแมนเนี่ย เส้นสารทนเนี่ย
ร้อนจัด
ได้อะไรมาเมื่อกี้ โอ้ยเขามี ตุ่มกัน
ตัดแม่งเข้านี่เลยแหละ
ได้ไหน
ไอ้ ร้านนี้อ่ะ ออกได้อ่ะ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวอะ
เออ พาต้าที่
เมื่อวานผมมาดูไลน์ตอนพวกพี่บอกกลับบ้านอะ พี่ดูงานเนี่ยผมนั่งอยู่เนี่ยคนเดียว <laughs> ยกเลิกผมกลับแม่งเลยไม่เอาแล้ว
<laughs>
ก็อ้อมไปนี่ตรง
เฮ้ยมา
โอ้ยเชี่ยน้องไอกดไม่ติด
ไอดีก็ไปได้นี่หว่า
กดไม่โดนเลย
เดนิสไอดีกับ
เออไปทางนั้นก็ได้
บางบางแคซอยสิบสี่อ่ะ
ก็ได้เออ
ขวา ว่าอันนั้นใกล้กว่าไหม
ไปไหน
ใกล้กว่าแต่มันขับไอ้นี่หน่อย
พลาซ่าซิตี้
อ๋อแปลนี่จะรัดจะรัดออกไปออกกันแมนสารทน
ใช่จะออกไปสารทนสิบเก้าเลย
ใช่ไหม
หรือว่าเราจะไปเส้นเดนิสใกล้กว่า
ถามว่าเดิน มันอยู่นี่เองถ้าถามเราไม่ได้คิดอะไรนะ
พอๆกันอ่ะ
พอๆกัน
แต่เส้นนี้ไอดีมันวิ่งง่ายไง
ถามว่าเส้นหลักไอ้เส้นกลางที่มันจะมาแม่งทางขรุขระเยอะ
เชี่ยอย่างบัฟ
ลูกนาดเยอะ ได้ละ กี่บาท ห้าสิบกว่าบาท
ห้าสิบบาท
รู้ได้ไปกดตอนเช้าไหม
โอ้ยไปลองอยู่ประมาณสิบกว่านาทีนี่แหละ เงียบกิ๊บเลยหนีเลยกลับบ้านไปกินข้าวเลย วันเสาร์อ่ะ
วันเสาร์แม่งต้องช้าหน่อย
วันวันวันเสาร์เขาน่าจะกินกันสายๆอ่ะ
มาดิ
ไม่ติด
อุ้ยอะไรวะไอดีไอ
คามุเมื่อกี้
อะไรนั่นแหละ
ไอ้คามุสองตัวแล้วนะเว้ยหลุดมือไปแล้ว
ครับมาดิ
ได้แล้วเหรอ มึงมึงไวเกินไปแล้วแบงค์
ไว้ ไอ้น้องผมผมก็จะขับเบาๆอ่ะแม่งเหมือนเหมือน
เฮียไม่ติด
ดีแล้วล่ะพี่ไม่โดนอ่ะถ้าโดนก็จะเป็นแบบผมแหละ
อะไรก็ไม่รู้
ไปส่งไหน
นี่ก็เสม เราไปก็ไกลแล้วอ่ะได้ห้าสิบบาทอ่ะไปไกลแล้วส่งไกลก็ไปใหญ่อีก ลงก๋วยเตี๋ยวตำลึงอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวตำลึง <laughs> นายเอกอะนะ
เนี่ยพี่ว่ามันมัน
เฮ้ยเฮ้ย
มันไม่ได้ไวนะงานพวกเนี้ยมันเป็นงานพวก ไอ้พวกนั้นมันยกกันไง ไอ้ดิอย่างนี้ตายกู
น่าจะเสียลำมือเหรอ ไม่ส่งไหน
ไปถึงยี่สิบสี่ยี่สิบห้าทับสี่ติดกับร้านเวฟป้า นี่เหรอ เออ
เอาว่ะเอาว่ะต้องวิ่งแล้วจังหวะนี้
อยู่เทิร์นกลับมาอีกแค่ห้าสิบบาท ไปกูแล้วกี่โมงจะสิบเอ็ดโมงเนี่ย
เอาไม่ได้มองเจ๊หมวย
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว จบแล้ว ผมสารภาพเข้ามาเป็นครับเลย จบแล้ว
เฮ้ยเหลือเราคนเดียวทีเนี้ยไม่ได้ไป
ขนาดคามูยังไม่ทัน
ไม่ได้ตังค์หรอกกูวันนี้ อืม มันจะไม่ได้วิ่งคนเดียวจริงๆเหรอวะ มาดิงานอ่ะ <laughs> ชีวิต LINE MAN ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ โอ้โห แวบจัดเลย ขยับตัวทีนึงมึงมาทีนึง ผมกดตัวนี้ถ้า จะทันแบตหมดไหมเนี่ย โอ้โห แบตเหลือน้อยแล้ว จะกดให้ทุกคนดู เอ้ย อย่างไว กดให้ทุกคนดูได้ไหมเนี่ยว่าติด กลัวแบตจะหมดก่อน ใส่หมวกกันน็อกเป็นใบกดแล้วยังไงไม่รู้ รู้สึกไม่ชิน <laughs> ไม่ติด โอ้โห อเมซอนด้วย อเมซอนสันทน วันนี้งานน้อยนะครับ ปกติสิบโมงสี่สิบเจ็ดนี่มันปิ้งปังปิ้งปังเลยนะ นี่ไงกดไปรับงานไปดิไอ้เหี้ย <laughs> มือเป็นไรวะวันเนี้ย ได้แล้ว เชสเตอร์บิ๊กซีกันละพฤกษ์ครับผม เก้าสิบเก้าบาท ส่งโลนึง แก้ว มันต้องอย่างนี้ รับร้อยเมตรนะ เดินไปเอาเลยในบิ๊กซีเนี่ยแหละครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เพราะว่าแบตผมหมดแล้วครับ ใช้เวลากดนานตัวหนึ่ง <laughs> ยังไงก็ใครจะเข้ามาก็ลองคิดดูนะครับผม LINE MAN กดยิกยิกแข่งกันเข้าไป ก็ถ้าไม่ชอบกดงานก็นู่นแหละครับ แก๊ป แพนด้าครับ ไม่ต้องกดแย่ง โอเคครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม